65 ปีแล้วรับบริจาคคอตูมสมัครทางไหนคะ ดีจ้าบาเบอร์สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่น้อง
บอกเขาว่าขยับถ้าใครมาทีหลังให้ขยับศาสตร์เสือเข้าไปข้างหน้าหน่อย
โอเคครับ
พอคนมาทีหลังก็จะไม่มีที่ ไอ้ผู้จับ
นี่ ครับ ขอบคุณครับพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องผู้ใดที่กำลังเดินทางมานะครับผมถือสาดถึงยางออกมาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องผู้ใดที่ถือสาดถึงยางมานะครับผมไปปูบริเวณด้านหน้าเลยนะครับผมพี่น้องแง่เข้าไปด้านหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้างล่างเพื่อนพี่น้องเฮาสิมีหมองนางครับผมผู้ใดที่มีสาดมีเสือนะครับผมถือสาดออกมาแล้วพี่น้องสามารถปูบริเวณด้านหน้าได้นะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่มีสาดบ่มีหยังพี่น้องครับมาหอดที่หลังพี่น้องเนาะบริเวณสาดมาพี่น้องบริเวณฝั่งนี้นะครับผมจะมีเก้าอี้บริการเก้าอี้เช่าตัวละ20 บาทด้วยพี่น้องเด้อตัวละ20 บาทพี่น้องสามารถนั่งข้างล่างได้เลยนะครับผมส่วนข้างหน้านี่สิเป็นพื้นที่ของอีพ่อแม่เฮานะครับผมใบปูสาดปูเสื้อนางเบิ้งนางเนาะพี่น้องเนาะคืนนี้อย่าลืมใหม่กันนั่งใจพี่น้องคือมีค่าเข้าไหมครับบัตรหน้างาน160 บาทนะครับผมบัตรหน้างาน160 บาทเท่านั้นพี่น้องครับผมอย่าลืมใหม่กำลังแรงใจดูหลานนะพี่น้องเด้อ คืนนี้ไม่มีลำเรื่องต่อกรในบาเบิร์ดมีนะครับผมมีลำอยู่ครับผมแต่ว่าลำไม่เยอะนะครับผมลำบ่หลายพอเวลาเขาบ่หลายพี่น้องเวลาเรามีจำกัดนะครับผมคืนนี้นะครับผมถึงประมาณตี 3โดยประมาณพี่น้องลำประมาณฉาก2ฉาก3ฉากแล้วพี่น้องนะครับผมแล้วก็จะเริ่มเตยพี่น้องนี่บ้านฮักแพรวธิดากันมาพี่น้องบ้านแพรวธิดานะครับผมพ่อวีบอสก็มาแล้วนะครับผมพ่อวีบอสมาแล้วแม่กบพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ เอาดีครับ อันนี้ครับ ข้างหลัง แม่เดินตรงไปทางนี้ครับมันจะมีครัวอยู่ข้างนี้แล้วก็เดินเข้าไปข้างหลังใช่ครับผม อ๋อครับเดินมาแล้วครับอยู่หลังบ้านเมื่อกี้เป็นจุดธูปมา ครับขอบคุณนะครับ พ่อบีบอสแม่กบมาแล้วนะครับผมนี้ บ้านฮักบอสน้อยอาอายก็มาแล้วนะครับผมอยากเห็นอาอายครับผมอีละน้อยนะครับผมพบปอกันแท้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม มีไลฟ์สดให้ดูไหมครับคืนนี้เดี๋ยวแอดมินวาวาจะไลฟ์สดให้ดูนะครับผมช่วงไหนช่วงหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ถ้าไม่ช่วงเริ่มโชว์แรกก็จะเป็นช่วงพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับผมหรือว่าอาจจะไลฟ์ยาวเลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินวาวาเพื่อนจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ แอดมินไปฮานมิกไปเนาะ ตอนนี้แอดมินวาวายังไม่ถึงฮานมิกนะครับผมและอีกจักน้อยพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผมบริเวณข้างฮานมิกพี่น้องจะมีบูธเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผมบริการพี่น้องได้ชิมฟรีนะครับผมจับจ่ายใช้สอยเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะครับผม หายใจบ้างไหมเนาะบ่าว หายใจบ้างไหมเนาะบ่าวเบิร์ด แต่กี่บ่าวเบิร์ดบอกว่าเป็นนะพี่น้องเป็นคนที่เงียบเงียบพี่น้องแต่ว่าซุมือนี่เบาเก่งเก่งพี่น้อง พ่อบีบอสเอามาอะไรไหมน้องอายใช่ครับผมพ่อบอสเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมบานฮักบอสหน่อยว่ามาหอดแล้วพี่น้องบานฮักเพื่อจะด่ากับมาหอดแล้วนะครับผมอีกสักหน่อยคาดว่าบานฮักเขตเสรีสิทธิ์กสิมาพี่น้องครับผมไลฟ์สดช่วงพ่อจ๋าด้วยนะครับน้องเบิร์ดครับผมน้องอายสู้ๆนะครับพี่อยู่กำลังใจให้ ขอบพระคุณกำลังใจจากพี่วิวนะครับผมขอบพระคุณกำลังแรงใจจากพี่น้องสู้หม่องสู้บอลนะครับผมที่ส่งมาให้ลูกหลานผ่านหน้าจอออนไลน์พี่น้องครับผมขึ้นนี่นะครับผมอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจลูกหลานหมอลำเสียงหมู่นพงศกรนะครับผมอยู่ที่วัดสามัคคีพัฒนารามกับตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีขึ้นนี่พี่น้องบัตรหน้างาน160 บาทนะครับผมขอบพระคุณผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตผู้จัดใหญ่ใจดีนะครับผมทีมงานพระป่าแดงโปรโมชั่นนะครับผมที่นำคารวานข้อมูลก้มซืนครับลูกหลานหมอลำเสียงหมู่นพงศกรครับนำผลงานการแสดงผีหาครับมาฝากพี่ตอนน้องด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับผมพี่น้องผู้ใดมากก่อนพี่น้องครับผมผู้ใดที่มีศาสตร์มีอย่างพี่น้องสามารถเอามาปูบริเวณด้านหน้าได้เลยพี่น้องเด้อมาปูด้านหน้าได้เลยนะครับผมส่วนข้างหลังจะเป็นพื้นที่ของอีพ่อแม่พื้นที่มีเก้าอี้ด้วยครับผมเจอกันนะครับผมรีบๆมาด้วยครับผมเอาพี่น้องครับตอนนี้ครับบาวเบิร์ดครับ อีหลาน้อยสู้ๆเพื่อเวียแม่จ้าถูกต้องค่ะลูกเก่งมากเลยค่ะลูกนี่เห็นบอกอีหลาน้อยบอกว่าจะสู้เพื่ออีพ่ออีแม่เด้อจ้าครับผมพี่น้องอย่าลืมหาอีหลาเด้อครับเมื่อแรงครับผมอีหลาน้อยสิสู้เพื่อ พี่น้องสู้กูสุกคนครับ ตอนนี้พ่อบีบอสกับแม่กบเดินทางมาถึงแล้วนะลูก มีของมาฝากด้วยค่ะตอนนี้นะครับผม คุณแม่นะครับผมแล้วก็ พ่อบีบอสแล้วก็แม่กบนะครับผมได้ของมาฝากอีหลาหน่อยพร้อมนะครับผมเจ้าน้อยเพื่อสิไปหาอีหลาอยู่หลังหันเด้อจ้า พูนครับผมมาหอดแล้ว นะครับผม พี่น้องผู้ใดที่มากก่อนนะครับผมถือสาดที่ยังมากพี่น้องสามารถปูบริเวณด้านหน้าได้เลยพี่น้องเด้อด้านหน้าปูได้เลยนะครับผมปูบริเวณด้านหน้าได้เลยพี่น้องบ้านทางเพียวธิดาก็มาแล้วครับผมบ้านทางเพียวธิดาก็มาแล้วนะครับผมนี่ได้ของมาฝากมาตอนพร้อมพี่น้อง สอนเข้ามาข้อมแพงอะไรนะครับผมคืนนี้นะครับผมคาดว่าพี่น้องห้องน่าจะเตรียมเดิน พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไป ย่างเมืองบริเวณหน้างานนะพี่น้องเด้อดูบริเวณหน้างานนะครับ นี่พี่น้อง คนบริเวณหน้างานกำลังหลายพี่น้อง เยอะเลยนะครับผมตอนนี้บริเวณหน้างานเฮ้าพี่น้องนี่นะครับผมทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นพี่น้องรอเก็บบาทอยู่นะครับผมรอเก็บบาทอยู่พี่น้องครับผมเดี๋ยวภาพพี่น้องย่างเขาเบื้องล่างหันกันแล้วกันนะครับผม ลัดไปทางขั้วเนี่ยพี่น้องนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับผมทางเขางานพี่น้องครับ อันนี้เป็นขั้วพี่น้องขั้วเสียงมีหัวเข้าพี่น้อง เมื่อนี้นะครับผมมีเครื่องตำมะฮุ่งเก่าพี่น้องมีเครื่องตำมะละกอเหมือนเดิมนะครับผมเครื่องตำมะฮุ่งตำมะยังพี่น้องครับผมนี่ กับเขากับน้ำพี่น้อง ตอนนี้แม่กบนะครับผมบ้านฮักบอสน้อยนะครับผมบ้านฮักแพทย์ที่ดากำลังเอาของฝากของตอนไปหาพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยว่าเบิร์ดจะได้ลงไหลเด้อพี่น้องเด้ออีกสักครู่บ่าวเบิร์ดจะได้ลงไลน์นะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมครับพี่น้องขึ้นนี่ตำบลนาดีอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจ ลูกหลานมาล่ำเสียงหมูนุกพงศกรเด้อพี่น้องเด้อบัตร160 บาทเท่านั้นนะครับผมขอบพระคุณผู้แจกแจกใจสปอร์ตนะครับผมทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนะครับผมทีมที่นำคารวานข้อมูลข้ามซืนครับหมอลำเสียงหนุ่มนพศกรครับมาฝากผลทางการแสดงเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องหน้าดีปาสีบุรีอ่ะพี่น้องครับบ่อะไรอย่าหังได้พี่น้องเด้อบาวเบิร์ดนะครับครับแอดมินหมอลำเสียงหนุ่มนพศกรขอเอาเนี่ยลงไหลเด้อพี่น้องครับผมเจอกันใหม่นะครับผมไลหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ไลหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ